สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งในรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ดูจากภายนอกเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากใช่ไหมก็คือเขาเป็นรุ่น Minor Change นั่นเองนะครับ รุ่น Minor Change ตัวนี้เนี่ยหลักๆประเด็นสำคัญของเขาเลยนะครับก็คือการใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Mitsubishi Triton นั่นเอง รวมถึงระบบเกียร์นะครับก็ยกมาจาก Triton เหมือนกัน จากเดิมเขาเป็นเกียร์ แปด สปีดนะครับอันนี้เป็นเกียร์ หก สปีด เครื่องยนต์ของเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ามากกว่าเดิม สาม ตัว ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงบิดเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ามาในรอบที่ต่ำกว่า ในรุ่น Minor Change นี้นะครับเขาก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยครับ เริ่มกันที่ในรุ่น Prime หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ รุ่น Ultra หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Elite Edition นะครับขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่น Elite Edition ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้ก็คือรุ่นท็อปสุดนั่นเอง ราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาเรามาดูกันว่าในรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง หลักๆของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยก็คือดีไซน์ด้านหน้านะจะเปลี่ยนช่วงบริเวณกระจัง หากเราเทียบกับในรุ่นก่อน กระจังชุดตรงนี้จะไม่เหมือนกันเนี่ยตรงนี้จะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน กล้องมีให้รอบคันนะครับ หน้าหลังซ้ายขวากล้องหน้าของเขาจะอยู่ตรงนี้นี่อันนี้ก็คือตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ใช้โครเมียมตรงนี้เข้ามาตกแต่งด้วย อันนี้คือชุดไฟหน้าของเขา มองรวมๆเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้มีอะไรต่างกันมากใช่ไหมเออแต่เขาก็ต่างกันนะ ข้างล่างก็สวยนะ นี่มีการใช้สีดำเข้ามาตกแต่งนะครับ ในรุ่น Elite เนี่ยเขาจะเน้นการใช้สีดำ จะเห็นหลายๆจุดเลยที่เป็นสีดำอ่ะอันนี้ด้านหน้าไปแล้วนะ มาดูด้านบนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องนะครับ เห็นไหม กล้องอันนี้ของเขาเนี่ย อันนี้เป็นกล้องสำหรับบันทึกภาพด้านหน้านะ เออ และเขาก็ยังมีกล้องที่สำหรับใช้ในการตรวจจับเส้นเลนถนนตรวจจับวัตถุนะครับ เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขามีระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ก็ต้องใช้กล้องในการตรวจจับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ สิ่งที่โดดเด่นในรุ่น Elite Edition ตรงนี้เนี่ยก็คือการใช้กระจกมองข้างสีดำตรงนี้นะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัว ด้านล่างเป็นกล้องนะครับ มือเปิดสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยเวลากุญแจอยู่ในตัวของเรา เราใช้สำหรับล็อกหรือว่าปลดล็อกก็ได้ล้อแม็กนะครับเป็นสีดำเหมือนกันนะครับลวดลายใหม่ด้วยขนาด สิบแปด นิ้ว ตัวล้อเขาเท่นะ พอตัดกับรถสีขาวผมว่ามันเท่เลย ได้ดิสเบรกแบบสี่ล้อด้วย ซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ทรงของรถนะครับ หากเรามองด้านข้างแบบรวมๆนะ ผมว่าทรงเขากำลังดีเลยนะ เออ ความสูงกำลังดี มีบันไดข้างมาให้ด้วย แล้วก็แหลกราวหลังคามีมาให้ อันนี้เป็นตัวหลังคาดำนะ สวยเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามสีดำด้วย กระจกด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกที่บานค่อนข้างใหญ่นะ นั่นหมายความว่าเวลาคุณนั่งอยู่ภายในรถเนี่ยมองออกมาด้านนอก คุณก็จะได้ความโล่งโปร่งสบาย แต่เนี้ยเป็นดีไซน์เดิมของตัวรถในรุ่นก่อนก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้แค่พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเออเป็นรถที่นั่งแล้วไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไร ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายนะจะเป็นเส้นลากยาวตรงนี้ เปิดตอนคืนก็สวยนะ บางคนก็ว่าเป็นไฟแบบไม้เท้า ในรุ่น Minor Change นี้เนี่ยด้านล่างจะไม่เหมือนกันชุดตกแต่งตรงนี้จะคนละแบบกันเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เขาเพิ่มเข้ามาใช้เป็นสีดำอันนี้แตกต่างจากในรุ่นก่อนด้วยกล้องหลังจะอยู่ตรงนี้เส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบเลยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเขาจะติดคำว่า สี่ ดับเบิลยู ดี All Wheel Control และตรงนี้ชื่อรุ่น Pajero Sport Elite Edition มาเราดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันหน่อย เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะในรุ่นนี้เสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้เขาอยู่ช่วงขึ้นเนินอ่ะอันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะกดปุ่มได้ตรงนี้นะ นี่ช่องเก็บสัมภาระของเขาจะมีช่องด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นชุดปะยางเติมลมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือตำแหน่งของเบาะหลังการพับเบาะหลังแถวสามของเขาอะเขาจะพับแบบนี้เห็นไหมจะมีตรงนี้แล้วก็จะมีชิ้นส่วนตรงนั้นเวลาเรากางขึ้นมาก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาตรงที่นั่งอะมาพับลงมานะครับก็จะได้พื้นที่ตอนที่สามแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานจะเห็นได้ว่ามันเรียบไปเลยเห็นไหมเราก็ใส่สัมภาระต่างๆได้มากมายคนที่นั่งแถวสามเนี่ยมีที่วางแก้วให้ด้วยแล้วก็ตำแหน่งของแอร์ มีให้เหมือนกันเห็นไหมทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยผมได้ลองนั่งแถวสามแล้วแหละถามว่าเบาะแถวสามเนี่ยมันนั่งสบายไหมนะครับเอาจริงมันนั่งได้ครับแต่ก็ไม่ได้สบายมากหรอกไม่ใช่แค่ว่ารุ่นนี้นะหลายๆรุ่นที่เป็นเบาะสามแถวนะครับเพราะว่าเบาะแถวสามเนี่ยมันจะอยู่บริเวณช่วงซุ้มล้อเห็นไหมตรงนี้คือซุ้มล้อดังนั้นเนี่ยเวลารถตกหลุมหรือว่าผ่านทางขรุขระนะครับเขาจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มากกว่าเบาะตำแหน่งอื่นๆมาเวลาปิดฝาท้ายนี่กดปุ่มตรงนี้ก็ได้เห็นไหม ปิดแบบไฟฟ้าเลย ประมาณนี้นะด้านนอกเขามีสปอยเลอร์ด้วยนะนี่สีดำอันนี้เท่นะมาครับเรามาต่อกันที่ภายในนะครับภายในในรุ่นนี้นะครับเขาจะใช้สีดำตัดกับตัวสีแดงเบอร์กันดี้อันนี้มองเห็นเหมือนจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแต่เขาใช้ว่าเป็นสีแดงนะแล้วก็การเล่นลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ diamond cut เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ heat guard นะครับ heat guard ก็คือเป็นเบาะที่มันไม่อมความร้อนนั่นเองก็คือหากเราจอดตากแดดเนี่ยถ้าเป็นเบาะหนังธรรมดาหนังสังเคราะห์ปกติทั่วไปอ่ะมันจะอมความร้อนแต่อันเนี้ยจะไม่อมความร้อนนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีตรงนี้นะครับเขาใช้มาตั้งนานแล้วใน Pajero Sport นะครับแต่ว่าเขาใช้ชื่อว่า Coe Module อันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่า Heat Guard นั่นเองหลักการทำงานเดียวกันเลยก็คือมันไม่อมความร้อนถามว่าฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยหนังตรงนี้เนี่ยมีตำแหน่งไหนบ้างก็จะมีเบาะคู่หน้าเบาะตรงกลางนะครับที่จะได้เทคโนโลยีนี้ส่วนเบาะหลังที่พับอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเบาะหนังแบบธรรมดาที่วางแก้วตรงนี้เขามีให้ด้วยนะก็จะอยู่ในระดับองศาพอดี กดตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะอันนี้เป็นที่วางแขน พับเก็บแบบนี้ แล้วก็ใช้สีเทาดำเข้มๆสีเทาดำตรงนี้เข้ามาตกแต่งแล้วก็วัสดุที่เป็นสีดำ piano black ตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันราวโหนประตูราวจับตรงนี้มีให้นะเอาไว้สำหรับการขึ้นลงรถฝั่งซ้ายฝั่งขวามีมาให้ทุกตำแหน่งเลยนะด้านหน้าก็มีมาให้นะเห็นไหมตรงนู้นแล้วก็ราวโหนด้านบนมีมาให้ด้วยจอตรงนี้พับได้นี่เป็นจอทีวีนะขนาดใหญ่นะฮะเอาไว้ให้ลูกๆดูหนังได้นะครับตำแหน่งของแอร์แถวตรงกลางก็มีนะนี่เมื่อกี้ดูแถวสามไปแล้วใช่ไหมแอร์มีตรงกลางก็มีแต่ว่าแอร์ของเขาเนี่ยจะปรับได้แค่ทิศทางนะจะไม่สามารถปรับอุณหภูมิหรือว่าความแรงได้กระเป๋าหลังเบาะมีมาให้นะครับแล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี จะเป็นแบบหัว A นะสองช่องยังไม่มีหัว C ให้แล้วก็เป็นปลั๊กแบบปลั๊กไฟบ้านไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับนี่เป็นปลั๊กสองตาแบบนี้เอาพวกพัดลมพวกนี้มาเสียบได้เลยตัวหลังคาของเขาเนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นสีใหม่ด้วยสำหรับเบาะหน้านะครับคู่หน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะนี่ปรับไฟฟ้าแล้วก็ลวดลายของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นลวดลายเดียวกันเลยนะครับก็คือ Diamond Cut มาเข้ามานั่งภายในรถครับ หากเราอยู่ภายในรถแล้วนะครับเราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยในรุ่นนี้เดี๋ยวคุณสังเกตที่จอไมล์ตรงนี้นะอันนี้เป็นจอแบบใหม่ด้วยขนาดแปดนิ้วนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ Start ให้ดู นี่จะมีเป็นรูปรถนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เลยที่เพิ่มจากรุ่นก่อนนะรุ่นก่อนจะไม่ใช่จอแบบนี้อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ขนาดแปดนิ้วก็ดูค่า Trip A Trip B ระยะคงเหลือที่สามารถวิ่งได้นะครับก็ดูได้จากตรงนี้รวมไปถึงการตั้งค่าระบบต่างๆก็จะใช้ปุ่มตรงนี้ในการควบคุมส่วนพวงมาลัยนะครับมาในดีไซน์ใหม่ใช้เป็นหุ้มหนังเดินด้ายเย็บจริงๆด้วยนะครับตรงนี้มีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางแล้วก็ปุ่มสำหรับตั้ง Cruise Control นะครับเราสามารถเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้ด้วยว่าจะกดดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็ได้กดปุ่มตรงนี้แล้วก็ภาพเขาจะแสดงแบบรอบคันเห็นไหม สั่งการได้ด้วยเสียงนะครับรับสายวางสายมีมาให้ครบเลยอันนี้คือปุ่ม Start นะครับจะอยู่ทางฝั่งขวานะครับปุ่มปิด Traction Control ปิดเซ็นเซอร์ระบบแจ้งเตือนการชนต่างๆการปรับกระจกนะครับ Paddle Shift หลังพวงมาลัยมีมาให้ด้วยเอาไว้การเล่นเกียร์บวกลบหรือถ้าเราไม่อยากเล่นเกียร์บวกลบตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเกียร์บวกลบที่หัวเกียร์ก็ได้ วิธีการใช้งานดึงมาตรงนี้ครับแล้วก็ผลักไปทางซ้าย นะฮะแล้วทีนี้เราก็เล่นเกียร์บวกลบได้เลยนะครับเอาไว้สำหรับการขึ้นเขาลงเขาแบบนี้เราสามารถใช้งานได้ Wireless Charge มีมาให้ด้วยนะเอาวางแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะชาร์จให้พอดีโทรศัพท์ผมมันเครื่องใหญ่นะสิบสี่ Pro Max นะฮะจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแต่ว่าต้องเชื่อมต่อผ่านสายนะฮะยังไม่ใช่ไร้สายนะ จอตรงนี้เนี่ยเป็นจอที่มาจากใน Pajero รุ่นก่อนยังไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแยกโซนอิสระซ้ายขวานะครับมีช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหน้าให้อีก สอง ช่องตรงนี้ แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ยก็คือปุ่มตัดการทำงานของระบบ Idling Stop นะครับอันนี้เป็นปุ่ม Diff Lock แล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นช่องจุดบุหรี่แบบนี้ จอตรงนี้เมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับ จะตัดภาพมาเป็นกล้องด้านหลังเห็นไหมตรงนี้แล้วก็จะเห็นภาพแบบรอบคันตรงนี้ด้วย เวลาหมุนเลี้ยวพวงมาลัยเส้นจะเลี้ยวตามให้ด้วย ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คุณจะได้ปุ่มแบบนี้ขึ้นมาเป็นลูกบิดนะครับ เอาไว้สำหรับการปรับเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนของเขา มีโหมดอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีขับเคลื่อน สอง ล้อ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็ สี่ ล้อ High สี่ ล้อ Low การทำงานของในรุ่นนี้เนี่ย คุณสามารถปรับจากขับเคลื่อน สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ High ได้ที่ความเร็วสูง ก็คือคุณไม่ต้องชะลอรถเลย คุณสมมุติว่าคุณวิ่งอยู่ประมาณสักร้อย คุณอยากให้มันเป็นระบบขับ สี่ เพราะว่าถนนมันลื่นกำลังเปียกเลย คุณก็สามารถปรับได้ทันที และในช่วงที่เราต้องขับแบบทางออฟโรดนะครับ คุณก็สามารถใช้ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ Low ได้นะฮะ ก็บิดไปตรงนี้ แต่เขาจะมีเงื่อนไขในการใช้งานนิดนึงนะ สมมุติว่าคุณจะเข้าขับเคลื่อน สี่ ล้อ Low มันจะบิดไม่ไป เห็นไหม เขาบอกว่าต้องกดแล้วก็บิด พอกดแล้วบิดเนี่ยเขาจะยินยอมให้คุณใช้งาน และคุณยังสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะวิ่งในสภาพเส้นทางแบบไหน เช่นเส้นทางที่เป็นฝุ่น เป็นทราย เป็นทางขรุขระ หรือว่าเป็นพวกโขดหิน พื้นลื่น snow อะไรพวกนี้นะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ ก็คือมีหลากหลายโหมดการขับขี่ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่นขับสี่เท่านั้น ถ้าเป็นขับสองเนี่ยจะไม่มีปุ่มนี้เลย ตัวช่วยเหลือลงทางลาดชันมีมาให้นะ ตรงนี้ auto brake hold มีมาให้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตาของตัวกุญแจรีโมทเขา อันนี้เป็นแบบธรรมดาพื้นๆนะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ช่องวางแก้วมีมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแขน เราสามารถดึงถาดตรงนี้ออกมาได้ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ของใหญ่อยู่นะ นี่ยัดของเข้าไปเยอะนะ ก็มีที่ใส่ของเยอะอยู่นะครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะฮะ เห็นไหมแสงสะท้อนนะ อ่ะ กล้องบันทึกภาพด้านหน้า แล้วก็กระจกที่มองไปด้านหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับ blind spot ในรุ่นนี้ก็มีให้นะ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดมีไฟและกระจกให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย หลักๆของออปชันเนี่ยก็ที่มันแตกต่างนะก็คือการเล่นโทนสีใหม่นะครับ ใช้สีดำกับสีแดงเข้ามาตัดกัน รวมไปถึงการเปลี่ยนดีไซน์ของตัวพวงมาลัยนะครับ จอตรงนี้จอมาตรวัดเนี่ยเป็นแบบ แปด นิ้ว หลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ และในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คือจุดหลักของเขาเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ มาดูว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ของเขาเป็นยังไงนะครับ จะขับสนุกไหม เดี๋ยวมาชมกันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่กันครับ สำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับ เขาจะใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แรงม้าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ แรงม้า เยอะกว่าในรุ่นก่อนเนี่ยสามแรงม้า ในส่วนของแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร คือแรงบิดเนี่ยเท่ากับในรุ่นก่อนเลย แต่ว่าแรงบิดของเขาเนี่ยจะมาในรอบที่ต่ำกว่า ในส่วนของระบบเกียร์นะครับหากเป็นในรุ่นก่อนจะเป็นแบบ แปด speed ใช่ไหมในรุ่นนี้เป็นแบบ หก speed เอาง่ายๆเลยนะเขาใช้เครื่องแล้วก็เกียร์นะครับจากใน Mitsubishi Triton เอามาใส่ในรุ่นนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างรุ่นนี้กับในรุ่นก่อน ตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่เกียร์ D พอยกเท้าจากเบรกตัวรถก็ลื่นไหลได้ดีนะ แทบจะไม่มีแรงหน่วงอะไร ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนี้เนี่ยน้ำหนักตัวรถเนี่ยประมาณ สอง ตันกว่าๆนะครับถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ น้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยหากเรายังไม่ได้เคลื่อนที่นะ ถือว่าน้ำหนักแบบเอาเรื่องเลยนะ ถ้าสมมติคุณเป็นผู้หญิงแล้วต้องกำลังแบบยึกยึกยักยักถอยจากซองจอดอะไรเงี้ยบอกเลยว่ามีปวดแขนกันบ้าง แต่พอตัวรถมันไหลไปแล้วอ่ะเออมันก็ได้ความรู้สึกว่าแบบกำลังตึงมือ ซึ่งพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยหากเราวิ่งที่ความเร็วแบบใช้ความเร็วเยอะๆหน่อยอ่ะมันจะค่อนข้างมั่นคง ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเขา รถรุ่นนี้เนี่ยมี paddle shift หลังพวงมาลัยให้ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเรามาใช้งานกันบนเขาแบบนี้มันจะช่วยเป็น engine brake ให้เราได้ด้วยอ่าอันนี้ก็คือข้อดีของ paddle shift ของเขาเลยนะ มาข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วกันมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่กันบนเขาไงต้องเน้นไปที่ความปลอดภัยเป็นหลักนะ Handling พวงมาลัยเขาจะมีความฟรีฟรีนิดนึง นะครับ คือพวงมาลัยอาจจะไม่ได้คมมากอ่ะถามว่าทำไมเขาถึงต้องปรับเซตพวงมาลัยให้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถแนวนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่รถแข่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความคมอ่ะมันจะไม่คมเท่ากับพวกรถสปอร์ต รถ high performance อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาเป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับ แล้วก็เอาไปขับแบบออฟโรดได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยการปรับเซตให้มันมีระยะฟรีของพวงมาลัยนิดนึงจังหวะที่เราขับออฟโรดพวงมาลัยมันจะได้ไม่ตีมือ อันนี้ก็คือเหตุผลของเขา ส่วนในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ บอกเลยว่าไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ เมื่อกี้ผมก็ขับขึ้นลงทางชันนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นทางทางที่ขึ้นเนินนะ ผมแค่เหยียบคันเร่งส่งธรรมดา คือไม่ได้เค้นคันเร่งอะไรเลยนะ อ่ะพอช่วงจังหวะที่เป็นทางลงเขาแบบนี้ นี่เราใช้ Engine Brake ตรงเนี้ย มาเราแทบไม่ต้องใช้เบรกเท้าเลย ใช้ Paddle Shift ตรงนี้ช่วย ก็ช่วยให้การเดินทางปลอดภัย เห็นไหมเนี่ย ยกเท้าจากเบรกเลยนะ ไม่ได้เบรกเลยนะครับ คือถ้าเราหัดใช้ Paddle Shift ให้เป็นให้มีประโยชน์เนี่ย มันจะมีประโยชน์กับตัวรถมากนะครับทำให้ผ้าเบรกไม่สึก จานเบรกไม่ร้อน ไม่ต้องกลัวว่าเบรกมันจะ fade นะ อันนี้ก็ข้อดีของเขา มาเติมคันเร่งไปครับ นี่สาดโค้งตรงนี้นิดนึง ไปช่วงล่างเขาก็โอเคนะเนี่ยความรู้สึกของช่วงล่างคือแบบจะไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มยวบยาบแต่ก็ไม่ถึงกับแข็งกระด้าง จะได้ความรู้สึกแบบกำลังดี อ่ะลองกดคันเร่งไปนะ เนี่ยการต่อเกียร์ของเขาก็โอเค แต่การต่อเกียร์ของคันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ในรุ่นก่อนเขาเป็นเกียร์แบบแปด speed ถูกไหมจังหวะการต่อเกียร์ของเขาอ่ะมันก็จะมีความชิดที่มากกว่า ในขณะที่รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เป็นเกียร์แบบหก speed ดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ความสนุกในการขับขี่ที่มากกว่า มันต้องเลือกเอานะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนคุณจะได้ความนุ่มนวล แต่รุ่นนี้จะได้ความสนุกที่มากขึ้น เพราะว่าเกียร์หก speed เนี่ยจังหวะการต่อเกียร์เขาจะลากได้ยาวกว่า ถูกไหมฮะ เพราะเขามีแค่หกนะครับ และจังหวะที่เขาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะได้ความรู้สึกแบบตึบๆนิดนึงอ่ะ ก็จะได้แบบความรู้สึกว่าสนุกขึ้นนะครับ วัยรุ่นน่าจะชอบ แต่ตัวรถเขาก็หนักนะ เนี่ยอัตราเร่งมาดีครับ ใช้ paddle shift หลังพวงมาลัยช่วยได้เนี่ย เหยียบเบรกนิดเดียวเอง แล้วก็เติมไปได้เลย เนี่ยทางโค้งเอาอยู่นะ ช่วงล่างเขาเนี่ย เฮ้ยเป็นรถที่ขับสนุกนะ มีล้อเอียดด้วยนะเมื่อกี้ เขาโค้งแรงไปหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ช่วงล่างไม่ได้ออกแนวนุ่มเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแข็งกระด้าง ผมว่ามาแนวแบบ firm กำลังดี เออ และถ้าเทียบช่วงล่างกับในรุ่นก่อนเป็นไงนะครับ ช่วงล่างที่ผมถามนะ เขาบอกว่าได้มีการปรับจูนใหม่นะครับเล็กน้อยให้มัน firm ขึ้น เพราะว่าน้ำหนักตัวรถอ่ะพอมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ เขามีการเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่ น้ำหนักมันต่างไปจากเดิม ดังนั้นเขาต้องมีการปรับจูนในส่วนนี้ด้วยนะครับ ช่วงล่าง อ่าแต่ก็โอเคเลยนะเนี่ยขับมัน ทางโค้งครับ ขอสาดโค้งตรงนี้แล้วกัน ช่วงล่างดีนะ ผมลองเปลี่ยนเลนเร็วๆนะ สาม สอง หนึ่งไปครับปึ๊บ ดีนะ สาม สอง หนึ่งปึ๊บ คือมันจะมีความโคลงเคลงนิดนึงนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ มันไม่ใช่รถสปอร์ต มันเป็นรถ PPV ที่เน้นใช้งาน ตัวถังเขาจะมีความสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการโคลงเคลงแบบนี้เล็กน้อยอยู่แล้ว ถ้าเราเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆ แต่ถ้าเราขับขี่แบบปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลย นะเออเรามาสุดทางแค่ตรงนี้กลับรถก่อน เนี่ยจังหวะที่เรากำลังหมุนเลี้ยวพวงมาลัยที่ความเร็วต่ำนะ เราจะรู้สึกว่า ต้องใช้แรงสาวนิดนึง <laughs> นะยิ่งเป็นทางแคบแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห และกล้องของเขาเนี่ยยกมาจากในรุ่นก่อนเลยนะ มันจะไม่ค่อยคมชัดมาก เนี่ยเรามองเห็นรู้เรื่องนะว่าข้างหน้าข้างหลังอ่ะเราเป็นวิวแบบไหนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้คมชัดมากแค่นั้นเอง ไปครับ อัตราเร่งก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ก็ไม่ได้อืด กำลังดีได้ feeling แบบกำลังสนุกอะข้างหน้าเป็นทางตรงครับ คือถ้าเราเหยียบ kick down อ่ะเราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดีเซลของเขาเข้ามานิดนึงนะ อันนี้เป็นตามสไตล์ของรถดีเซลอยู่แล้วไม่ได้มีอาการผิดปกตินะ แต่ถ้าเราขับขี่ปกติอ่ะการเก็บเสียงถือว่าทำได้ดี แต่จะรองรับที่ความเร็วประมาณสักร้อยร้อยสิบนะครับ จะเก็บเสียงได้ดี แต่ถ้าใช้ความเร็วมากกว่านั้น เราจะได้ยินเสียงลมภายนอกเล็ดลอดเข้ามาให้เราได้ยินนะครับ ในรุ่นนี้เขายังไม่มีระบบ Active Noise Control นะครับ หรือว่าตัวตัดเสียงรบกวนจะยังไม่มีให้นะ แต่การเก็บเสียงก็โอเคแหละนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันดังมากอะเราเปิดเพลงเบาๆ การเดินทางของเราอะมันก็รู้สึกว่าแบบเออสบายหู ขับสนุกครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้ง อันนี้ต้องเบรก เนี่ยจังหวะที่มันต้องเบรกเงี้ยเราใช้ paddle shift ได้เลย ในส่วนของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ หลักๆก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็ทำงานตามความเร็วรถคันหน้า เช่นเราตั้งความเร็วไปที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คันหน้าวิ่งแค่ แปดสิบ รถเราก็จะวิ่ง แปดสิบ ตามคันหน้านะ พอคันหน้าเบรกเราก็จะเบรก คันหน้าเคลื่อนที่แล้วเราก็จะเคลื่อนที่ตามจนถึงระดับ Cruise Control ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ พวก Blind Spot อะไรพวกนี้เขาก็มีมาให้ครบครันอยู่แล้ว เนี่ยเป็นรถที่ขับดี แต่อัตราเร่งอาจจะไม่ได้แบบแรงหวือหวามากนักนะครับ แต่ไม่อืดแน่นอน สรุปโดยรวมของการขับขี่นะครับ ก็ต้องถือว่าเจ้าคันนี้เป็นรถที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัวนะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าทันใจในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ได้แรงแบบหลังติดเบาะนะ แต่ก็พาคุณไปถึงที่หมายได้แน่นอน แล้วก็ในเรื่องของแรงม้าเนี่ยได้มากกว่าในรุ่นก่อนด้วย เพราะว่าเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ไททันเข้ามาใส่ในรุ่นนี้แทนนะครับ เป็นรถที่ขับดีช่วงล่างก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มยวบยาบจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งกระด้าง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับการใช้งานนี้นี่เนี่ยก็คือตัวจอนะครับ จอเนี่ยมันจะไม่ได้เอียงหาผู้ขับขี่ แล้วเวลาคุณขับตอนกลางวันเนี่ยเจอแสงสะท้อนนะครับ อาจจะทำให้จอมองเห็นไม่ค่อยชัด และบวกกับตัวจอไม่ได้ชัดอยู่แล้ว มันก็อาจจะมีปัญหาในการมองนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ามันมองเห็นรู้เรื่องทั้งกลางวันกลางคืนไหม มันมองเห็นรู้เรื่อง แต่ถ้ามันมาอยู่ในรถคันนี้แล้วอะมันควรจะได้เกรดที่ดีกว่านี้อีกนิดนึง ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในรุ่นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เขาเคลมเอาไว้ว่าจะประหยัดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ตาม Eco Sticker นะ แล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เขาเคลมไว้ว่าจะประหยัดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ จุดกว่าๆประมาณนี้ประมาณประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ตาม Eco Sticker อันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ใช้งานจริงเนี่ย หากคุณขับแบบซิ่งๆเลยเนี่ย จะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด กิโลลิตร ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณขับเท้าเบาๆหน่อยนะครับ เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลลิตรนะ อันนี้จากการใช้งานเป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คุณสามารถรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมของ Mitsubishi ทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ ตอนนี้รถเขาลงโชว์รูมแล้วนะคุณก็จะได้เห็นตัวจริงของรถไปด้วยนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ